สวัสดีค่ะทุกคนขอต้อนรับสู่ Smiling Tarot by Ta นะคะ จงจำไว้ว่าพวกคุณทุกคนคือ safe zone แล้วก็รอยยิ้มของตา การที่คุณเข้ามาเจอคลิปนี้ไม่ใช่เรื่องบังเอิญ เพราะเราคือพลังงานเดียวกันเลยหากันจนเจอนั่นเอง ใครสนใจดูดวงปรึกษาปัญหาแบบ Healing Heal ใจ สามารถติดต่อตามาได้เลยนะคะ ท่านไหนอยาก support ค่าขนมน้องตา รายละเอียดอยู่ด้านล่างใต้คลิปนะคะ และขอบคุณสำหรับการกดปุ่ม Super Thanks การสมัครสมาชิกการต่ออายุสมาชิก แล้วก็การ support ตาทุกๆช่องทางด้วยนะคะ แล้วตาก็มีขายวอลเปเปอร์มือถือเสริมดวง แหวนพวงกุญแจ กำไลข้อมือหินแท้เสริมดวง รายละเอียดก็อยู่ด้านล่างใต้คลิป เช่นเดียวกันค่ะ สวัสดีทุกคนด้วยนะคะ ไม่มีหัวข้อค่ะทุกคน หวังว่าทุกคนจะสบายดี แล้วก็เดี๋ยวเรามาดูกันว่าให้ไพ่เล่าเรื่องนะคะ ตาจะได้ตั้งหัวข้อว่าอะไร มาเริ่มเมาท์มอยใส่ไพ่ทาโร่กันได้เลยค่ะ ให้ทุกคนนิ่งตั้งสมาธินะคะ หวังว่าทุกคนจะสบายดีนะคะ 25 เด็กด้วย 25 ธันวา วันคริสต์มาส We wish you a Merry Christmas นะคะ โดนลิขสิทธิ์ไหมเนี่ย ขอดูพลังงานหน่อยได้ไหม คนมาดู Random นี้ ตาขอเช็คพลังงานหน่อยนะคะ คุณอาจจะทุ่มเทให้กับลูกของคุณ หรือช่วงเนี้ย คุณสนุก กับอะไรสักอย่างหนึ่งอะที่คุณกำลังทำอยู่ค่ะ แล้วกลายเป็นว่าเหมือนคุณกลายเป็นเด็กอีกครั้งหนึ่งอะ ที่รู้สึกดีมากขึ้นน่ะ ถึงแม้ว่าในเดือนนี้เนาะในเดือนพฤศจิกาธันวาเนี่ย คุณอาจจะเจอ บางอย่างที่มันมากระเทือนจิตใจของคุณน่ะ แต่มันดูแล้วมันกระทบแต่มันไม่กระเทือนใช่ไหม คุณรู้สึกดี ตอนเนี้ยคุณรู้สึกดี กับชีวิตของคุณ คุณทุ่มเทให้กับอะไรบางอย่าง มันอาจจะเป็นการเรียนรู้ก็ได้นะคะ หรือบางสิ่งบางอย่างที่คุณทำอยู่อะ แล้วคุณรู้สึกว่า มัน แตกต่างจากสิ่งที่เขาพูดกันอะ เช่น มันเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะทุกคนคือเพื่อนตา มันกินไม่ดีมันนอนไม่ดีใช่ไหมเพื่อนที่มาดูดวงนั่นแหละจนสนิทอะค่ะ แล้วคราวเนี้ย มันก็บอกตาว่าเฮ้ย เราอะมันไม่พูดว่าเราหรอก พูดแบบไม่พอนะคะเฮ้ยเราอะ โทษดาวย้ายไว้ก่อน <laughs> ตลกมากเลย มันบอกว่าช่วงเนี้ยดาวย้ายมันก็เลยแบบทุกอย่างมันรวนไปหมดเลยเรื่องสุขภาพเรื่องอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ตาก็เลยบอกว่า ดาวย้ายหรือ เธออะไม่ดูแลตัวเองอย่างนี้นะคะ มันก็แบบเงียบใช่ไหม กำลังบอกว่า มันก็ถามว่าตาก็ไม่ได้ ลบหลู่ในเรื่องนั้นอยู่แล้ว มันก็อาจจะเป็นไปได้ก็ได้ค่ะ แต่ส่วนหนึ่งเลยอะมันอาจจะมาจากการกระทำของตัวเราเองด้วยที่ปฏิบัติกับตัวเองนะคะ เพราะฉะนั้นมองเห็นว่าตอนนี้คน Random เนี้ย ทุ่มเทให้กับอะไรบางอย่างอยู่ แล้วถ้าคุณไม่ได้ห่วงลูกคุณน่ะ หมายความว่าคุณกลับไปเป็นเด็กคนนี้อีกครั้งหนึ่งอะที่รู้สึกสนุกอะ อาจจะเป็นอย่างนี้ก็ได้ คุณอาจจะรู้สึกสนุก กับการที่คุณเจอปัญหาหรือเปล่า มันเป็น energy ที่แปลกมากทุกคนหรือเปล่าเนี่ยคำนี้ขึ้นมาเฉยเลย คุณสนุกกับการที่คุณได้เจอปัญหาแล้วคุณรู้ว่า สุดท้ายแล้วอะถ้าคุณผ่านปัญหาไปได้อะ คุณจะได้รับของขวัญใช่ไหม ต้องใช่แน่ๆเลยอะ ไม่รู้ คุณบอกตาว่าคุณไม่รู้หรอกว่าคุณจะเจออะไรแต่ละวันอะแต่คุณรู้อยู่แล้วว่าชีวิตมันเท่ากับคำว่าไม่แน่นอนอะแล้วคุณก็จะ ผ่านมันไปให้ได้ ถึงมันจะอยู่ในจุดที่แย่ จุดที่รู้สึกไม่ดี แต่คุณจะหาทิศทางที่มันดีอะ แล้วก็คิดบวกกับมัน แล้วก็ผ่านมันไปให้ได้ โอบรับ ทุกแง่มุมที่มันแย่ด้วยตัวเองด้วย ไม่ได้ฝังกลบไว้นะคะ โอบรับความรู้สึกที่แย่ เพื่อก้าวข้ามความรู้สึกที่แย่ แล้วไป หาความรู้สึกที่ดีกว่าได้อะ พลังงานคุณดูพิเศษจังอะ ตาขอ เพิ่มอีกนิดนึงได้ไหมคะ คุณน่ะไม่ได้ใช่ไม่เจ็บ คุณเจ็บ แต่คุณไม่ได้หยุดที่จะพยายามออกจากความเจ็บปวด หรือเข้าใจความเจ็บปวด หลายๆคนมีความคิดเรื่องของคู่อยู่เสมอ ให้ไปแล้วไม่เคยให้กลับ แล้วมันเจ็บปวด จนคุณรู้สึกว่า ชีวิตฉันน่ะ ฉันไม่ยึดที่ใครแล้ว ฉันยึดที่ตัวฉันเอง ฉันถามกับตัวเองดีกว่าว่า ทุกวันนี้ฉันมีความสุขหรือเปล่า ถ้ามีคือจบ ถ้าไม่มีคุณก็ถามลงลึกไปอีกว่า ไม่มีเพราะอะไรล่ะ อย่างนี้เป็นต้นนะคะ คุณปล่อยวางเรื่องของคนใกล้ชิดได้ดีมากขึ้น คุณอาจจะรู้สึกว่าจะไปยึดทำไมอะ ยึดไปเราคาดหวังในตัวเขา เขาก็เปลี่ยนไม่ได้ เราทำได้แต่คาดหวังในตัวเอง นะคะ มาดูสิตาจะตั้งตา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  ตาจะได้ตั้งหัวข้อว่าอะไรพลังงานคุณน่ารักจังเลยอะ ชอบเจอความเจ็บปวด เพราะอยากรู้ว่าของขวัญคืออะไร เห็นไหม เจ็ดเหรียญ ของขวัญมาแล้ว โอ้ ได้หัวข้อเฉยเลย นี่คือของขวัญที่คุณคู่ควรที่จะได้รับ ดี สุดยอด โอ้ The Wheel of the Year โอ้ กงล้อ โอ้โห ปิดปีได้สวยมากนะคลิปนี้ จะบอกให้ นี่คือของขวัญที่คุณคู่ควรที่จะได้รับนะคะ เพราะว่า คุณทุ่มเท ในจุดที่ถูกต้องมาตลอด บางคนน่ะจะ เป็นอิสระ จากบางอย่าง จาก สถานการณ์ที่แย่ๆบางเรื่องที่ยังคิดอยู่ หรือ จาก การที่ เกษียณก่อนวัยอ่ะ เกษียณก่อนอายุครบ นึกออกไหมคะ จะไปผจญภัยกับชีวิตใหม่ ต้องบอกก่อนอาจจะเป็นพลังงานเฉพาะบุคคล อาจจะไม่ใช่ของทุกๆคน คือ คุณอาจจะแบบ ทุ่มเทให้กับงานที่คุณทำมาเยอะมากๆแล้วจนมันแบบ มันเหนื่อย มันล้าแล้วอ่ะ มัน ทำเป็นหมดแล้วอ่ะ เราก็รู้สึกว่าชีวิตฉันมันก็แค่นี้เองอ่ะ ชีวิตฉันมันมีอะไรที่ ฉันยังไม่ได้ผจญภัยอีกตั้งมากมาย ฉันจะรอให้ฉันเกษียณก่อน แล้วฉันจะ ไปเที่ยวไหวไหมนะ อะไรเงี้ยค่ะ หรือ อีกมุมนึง อาจจะเป็นไปได้ว่า คุณอาจจะ วางแผนหลังเกษียณก็ได้ ว่าจะทำอะไร 1 2 3 4 คราวนี้ตาจะแชร์เรื่องนี้ก็คือว่า อย่าไปลิสต์ ความฝันของคุณเป็นข้อๆเหมือนข้อสอบ แต่จงสร้างภาพ ให้มันเห็นเป็นภาพทุกคน มันจะจดจำตามความรู้สึกใช่ไหม ถ้าเราทำเป็นข้อสอบอย่างเงี้ย มันอาจจะแบบสมองมันไม่ชอบ มันจะต่อต้านนะคะ แต่ถ้าเมื่อไหร่คุณแบบ เห็นภาพไปก่อนแบบถามตัวเองว่า เฮ้ย ชีวิตหลังเกษียณฉันจะไปไหนนะ ไปเที่ยวต่างประเทศ คุณก็นึกภาพไปต่างประเทศ แล้วประเทศอะไรล่ะ คุณถามคำถามตัวเองแล้วคุณก็ตอบด้วยภาพนะคะ แล้วคุณก็นึก แล้วฉันกำลังทำอะไรอยู่ล่ะ อย่างเงี้ยค่ะ ถามไปเรื่อยๆ พอคุณจดจำเป็นภาพอะได้ สมองมันจะจำแล้วมันจะไม่ต้าน การเปลี่ยนแปลงนี้เป็นของขวัญที่บางคนน่ะ จะได้ ออกจาก สมมติถ้าคุณบอกว่าคุณไม่ได้อยากออกจากงาน คุณไม่ได้อยากไปไหนเนี่ย คุณยังอยากทำงานที่เดิมอยู่อะ มันอาจจะมีบางความคิดก็ได้ค่ะ ที่คุณรู้สึกว่าหนัก และเหนื่อยกับตรงนั้น มันอาจจะมาเรื่อยๆ เป็นพักๆ แล้วคุณก็จะออกจากความคิดนั้นน่ะได้เรื่อยๆ เพราะคุณฝึกสลัดมันออกซ้ำๆ บางคนน่ะ จะได้เริ่มต้นอะไรสักอย่างหนึ่งกับชีวิตของคุณนะคะ บางคนนะ บางคน อาจจะเป็นเวลาที่คุณจะต้องคิดทบทวนบางอย่างว่าคุณจะเริ่มต้นทำอะไร คุณสนุกกับการทำอะไร เพราะถ้าคุณสนุกกับการทำอะไรอ่ะ มันจะ อยู่กับคุณในระยะยาว ขอดูเพิ่มหน่อยค่ะ ว้าว ของขวัญที่คุณคู่ควรที่จะได้รับคือ The Star คุณจะไม่เสียเวลา ไปมีเรื่องมีราวกับคนอื่น หรือคนที่ไม่เห็น ด้วยกับคุณ คุณจะโฟกัสกับรากเลือดของคุณเท่านั้น รากเลื่อน <laughs> ของคุณเท่านั้น แล้วก็ไปให้ถึงตรงเนี้ย สมมุติดาวมันอยู่สูงสุดเลยใช่ไหม แล้วคุณจะไปยังไง คุณจะมี 1 2 3 4 5 ใช่ไหม ถามกับตัวเองแล้วไปให้ถึงดาวตรงนั้นนะคะ เพราะคุณคือเดอะสตาร์ แค่คิดชีวิตก็สุขแล้ว แค่คิดชีวิตก็สมหวังแล้ว คราวนี้ตารู้สึกว่า อาจจะมีบางอย่างที่คุณต้องเรียนรู้ปลดล็อกมันจาก5เหรียญนะคะ อาจจะเป็นข้างในของเราเนี่ยแหละ ไม่มีทางหรอก ไม่ใช่ว่าไม่มีทางสิ ณ ตอนนี้แล้วกัน เราอาจจะยังไม่สามารถสลัดอัตตา หรือตัวตนลบๆบางอย่างออกได้หมด แต่ไม่ได้หมายความว่าในอนาคตคุณจะสลัดมันได้ไม่หมด อันนี้เข้าใจใช่ไหมคะ แต่ตอนเนี้ยมันมีอัตตาบางอย่างอยู่ ที่รอให้คุณไปปลดล็อกอยู่ 5 เหรียญใบนี้นะคะ คุณจะต้องเรียนรู้มัน เขาบอก คุณจะต้องเรียนรู้มัน เพราะว่าคือของขวัญที่คู่ควรที่คุณจะได้รับ จากการไม่รู้คุณสะดวกอะไร จดจ่อที่ลมหายใจก็ได้ อยู่กับปัจจุบันเยอะๆ การนั่งสมาธิ การพัฒนาจิต การ self talk การสวดมนต์อย่างเงี้ยค่ะ มันมีหลายรูปแบบมากๆ อะไรก็ได้ที่คุณจดจ่ออยู่กับสิ่งเหล่านี้ได้ดี ตารู้สึกว่า คุณจะไปข้างหน้า คุณจะมองข้าม5ดาบตรงเนี้ย คือก็อาจจะมีใครบางคนเนี่ยแหละ ที่ทำให้คุณรู้สึกไม่ดีกับตัวเอง เขาอาจจะพูดไม่ดี หรือเขาอาจจะออกไปจากชีวิตคุณ หรือคุณอาจจะเลือกที่จะออกมาจากคน toxic อะค่ะ พวกนี้ เพราะว่าคุณอาจจะรู้สึกว่าอยู่กับคนเหล่านี้ไปแล้วมันก็เหมือนเดิมอะ คนที่เขานินทาคนอื่นอะ เขาก็นินทาคนอื่นอยู่ตลอด ใช่ไหม คราวเนี้ยที่ตาเคยบอกไงว่าถ้าเราอยู่ใกล้ใครอะ เราจะมีลักษณะนิสัยเหมือนคนคนนั้นอะ เหมือนกันอะ ทุกวันเนี้ยตาก็ฝึกเรื่องของไอ้นี่อยู่ทุกคน สิ่งที่มันมากระทบกระเทือนใจตา จากงานนี้เนี่ยแหละ แต่ตาไม่บอกว่ามันคืออะไร ฝึกอยู่ แล้วมันก็หายได้เร็วมากขึ้นมากขึ้นว่า ทุกคนที่เขาเลือกที่จะ ปฏิบัติกับเราไม่ดีในบางเรื่องเนี่ย มันอาจจะเป็นเพราะว่า เขายังก้าวข้าม ตัวของเขาเองในบางอย่างไม่ได้ คุณก็ด้วยเช่นกัน ใครก้าวข้ามไม่ได้ไม่รู้ แต่คุณบอกตาว่าฉันก้าวข้ามได้แล้ว เพราะฉะนั้นจงจำไว้ว่าคุณคือดวงดาว ที่ส่องสว่างอยู่เสมอนะคะ ถ้าวันใด แสงของคุณมันถ่านหมดน่ะ หรือมันแบบใกล้จะแบตหมดอ่ะ มันจะติดติดดับดับใช่ไหม ยกตัวอย่าง ดูสิ อันนี้ติดติดดับดับไหม ไม่เนี่ย มันจะกระพริบทุกคนเห็นปะ เฮ้ เฮ้ มันจะเป็นแบบเนี้ย ถ้าวันใดคุณ แสงไฟในตัวคุณน่ะ มันหรี่ลงอ่ะ หรือมันติดติดดับดับ เพราะว่า เสียงของคนอื่น หรือเสียงของตัวคุณเอง แต่คุณจงรู้ไว้เลยว่าคุณคือดวงดาวที่ เปลี่ยนใหม่ เรียนรู้ใหม่ ปลดล็อกใหม่ได้เสมอ ถ้าคุณ มีจิตที่ทรงพลัง แล้วคุณน่ะ มีอยู่แล้วไง มีความรู้ก็เยอะ มีจิตที่แข็งด้วย แล้วก็ บางคนนะคะ มีญาณหยั่งรู้ด้วยนะ มีเซนส์น่ะ ว่าอะไรจะเกิดขึ้นกับใคร มีน้องหลายคนหรือว่าคนที่ตาพี่ๆหลายคนที่มาคุยกับตาแล้วเขาแบบ มีเซนส์เห็นนู่นเห็นนี่เห็นนั่นเนี่ย ทุกคนอาจจะรู้สึกว่ามันน่ากลัวใช่ไหม แต่มันคือภารกิจของเขาอะค่ะ เขาอาจจะเห็นแล้วเขาไม่กลัว มันเลยเป็นภารกิจที่เขาจะต้องอาจจะแบบไปสแกนคนอื่น เพื่อไปดูว่าเขาจะตื่นรู้ได้อย่างไร เขาจะพ้นทุกข์ได้อย่างไรอะค่ะ ประมาณเนี้ย คราวเนี้ย เซนส์ของคนเราอะมันก็ต่างกัน บางคนมีเซนส์ตั้งแต่เด็กๆ แต่ว่า ปิดไปเพราะว่าไม่ได้พัฒนาตรงจุดนั้นอย่างต่อเนื่อง แล้วก็ไปเปิดใหม่ ตอนที่ จักรวาล ส่งบททดสอบหรือบีบให้เขาเข้าเส้นทางอะ เช่น บางคนเคยเห็นสิ่งลี้ลับตอนเด็กๆ พอโตมาเราใช้ชีวิตใช่ไหมคะ เราก็ ลืมไป ไม่ได้พัฒนาต่อ แล้วอยู่ๆอ่ะ มาเห็นอีกรอบหนึ่งอ่ะ อันเนี้ยต้องตีต่างไว้เลยว่า เฮ้ย มันไม่ใช่เรื่องปกติว่ะ ฉันเห็นแบบเนี้ย แสดงว่ามันต้องมีอะไรแล้วแน่ๆ นะคะ คราวนี้ นี่คือของขวัญที่คุณคู่ควรที่จะได้รับคือ ก้าวไปไวไหมไม่รู้ แต่ถ้าคุณทุ่มเทแล้วก้าวต่อไปเรื่อยๆในแต่ละวันน่ะ ยังไงคุณก็สมหวังแน่นอน ในทุกๆเรื่อง และคุณสามารถที่จะทำให้คนอื่นสมหวังไปกับคุณได้ด้วย ด้วยจิตที่ใจดีของคุณ ด้วยการให้ของคุณในรูปแบบของคุณนะคะ เพราะฉะนั้นน่ะไม่ว่าคุณจะมีกี่งาน งานหลักงานเสริมงานอะไร แต่ถ้าคุณมีจิตใจที่เป็นผู้ให้อ่ะ ทุกๆที่ที่คุณอยู่ คุณให้เขาได้หมด เหมือนเวลาที่ตาไป ซื้อของ ตาไปคุยกับน้องๆเนี่ย หรือพี่ๆเนี่ย ตาก็จะไปคุยกับเขาอะค่ะ ก็ต้องดูด้วยนะว่าเขาว่างคุยไหมอะไรเงี้ยค่ะ แต่ละคนก็จะไม่เหมือนกันเนาะ แต่ส่วนใหญ่อะพลังงานตาเป็นแบบไหน ตาจะไปดึงดูดคนที่มีลักษณะแบบนั้นเข้ามาค่ะ แล้วคราวเนี้ยก็ไปคุยกับเขาให้เขารู้สึกดีขึ้นให้เขายิ้มอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันก็เป็นการให้อย่างหนึ่งที่ตารู้สึกมีความสุข หลายๆคนรู้สึกว่า ไม่ให้หรอกเสียเวลา ทุกวันเนี้ย คุณก็ให้อยู่ คุณอาจจะไม่รู้ตัว ลองคิดสิคะ เอาใหม่ ลองนึกดูนะคะว่าคุณให้อะไร คุณให้ครอบครัวคุณ คุณให้เงินใคร คุณให้ใจกับใคร คุณให้การทำงาน ให้ไหม ให้ บางทีอะคนที่บอกว่าไม่ให้เสียเวลา อาจจะไม่รู้จักคำว่าให้ที่แท้จริงว่ามันคืออะไร แต่ไม่ได้หมายความว่าคน Random นี้เป็นนะ เพราะฉะนั้น คุณคู่ควรอยู่แล้ว มีแต่ต้นคริสต์มาสนะคะ ก็เอาสำรับนี้มาใช้ต้อนรับปีใหม่ก็ตรงตัวเลยว่า ของขวัญน่ะ ที่คุณจะได้รับอะ สิ่งนี้ คือการเริ่มต้น บางอย่างในชีวิต ถึงเวลาที่ต้องคิดใหม่ทำใหม่ ถึงเวลาที่ต้องไปต่อกับเส้นทางหรือความคิดบางอย่างที่มันดูเป็นตัวคุณมากที่สุด แล้วถึงแม้ว่าจะต้องเสียใครไประหว่างทาง หรือจะต้องเจอกับเรื่องอะไรที่มันมากระทบตัวคุณน่ะ นั่นแหละมันจะยิ่งทำให้คุณปลดล็อก นะคะ ตัวตนเดิมๆแล้วเปลี่ยนเป็นตัวตนใหม่ๆที่ ถ้ามาสายนี้แล้วอ่ะ คุณไม่ต้องกลัวเลยว่าคุณจะตกต่ำ มีแต่ขยับขึ้นเรื่อยๆนะคะ เพราะคุณจะไม่ปล่อยให้ตัวเองไปอยู่ในจุดเดิมหรอก ตามั่นใจนะคะ แล้วเรามาดูสิ ของขวัญที่คุณคู่ควรที่จะได้รับมีอะไรอีกจ๊ะ ว้าว Santa Claus we wish you a Merry Christmas <laughs> ไพ่ดีมาก เอาบันดันทุกคน เลิศค่ะ ชีวิตที่ดี ชีวิตที่คู่ควร เบล สุดยอด ยอดสุด ทางที่ดีคือทางตรง ตาไปดูพี่เอกฮาร์ดล็อกเกอร์นะคะ ไม่รู้มีใครชอบเปล่านะ ตาติดตามเขาตั้งแต่สมัยตายังเป็นวัยรุ่น โหดูแก่อะ <laughs> ดูแก่ แล้วเขาไปเล่น ROV ทางที่ดีคือทางตรง ก็เอามาจากเขาอะนะคะ โอเค เปิดเยอะเปิดแยะกดกระดิ่ง บอกเลยนะว่า ปังค่ะ ตบมือ ตบมือก่อนนะคะ Congratulations มีแต่คำว่าปังนะคะ คน Random นี้จะมาคนกองอะไรก่อน คุณจะมีชีวิตที่อุดมสมบูรณ์ ชีวิตที่ดีและคู่ควรกับคุณ นี่คือของขวัญของคุณนะคะ เป็นไง ไพ่สอดคล้องไหมทุกคน และกระดิ่งนี่ไง คุณจะได้รับข่าวดีจากเสียงที่มากระซิบคุณ เสียงจากทางต่างๆ หรือข้อความจดหมายหรืออีเมลแน่นอนค่ะ รวมถึงลูกอม เขาบอกว่าอะไรที่มันไม่ดีต่อสุขภาพอะค่ะ เช่นลูกอมเนี่ย หรืออะไรหวานๆเนี่ยอย่าไปกินเยอะนะ ออกกำลังกายบ้างนะคะ อาจจะวันเว้นวันก็ได้ แค่คุณไปเดินวันละ5นาที10นาทีรอบหมู่บ้านเนี่ย หรือไม่ต้องรอบก็ได้ค่ะ กิโลนึง2กิโลอย่างเงี้ยไปกลับอ่ะ ก็ถือว่าทำให้บิตเรทหรือว่าหัวใจคุณเต้นในระดับที่แบบดีแล้ว แต่ว่าอาจจะแบบเดินเร็วอะค่ะ ก็ดีเหมือนกัน คุณอาจจะเจอช่วงเวลาที่โรแมนติก ความรัก รักแท้คู่ควรและเป็นของขวัญของคุณนะคะ เพราะฉะนั้นอย่าลืมว่า timing อะมันไม่สำคัญ เวลามันไม่มีจริง คุณทำทุกวันให้มีความสุข คุณเติมเต็มตัวเองให้มีความสุข แล้วคนที่เป็นรักแท้ หรือหัวใจของคุณสำหรับคนที่ไม่มีคู่นะคะ คุณจะเจอกับเขาอยู่ดี สำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้ว จงมอบความรักแท้ ความรักค่ะ ให้ตัวเองในทุกๆวัน โอบกอดตัวเองบ้างนะคะ ชื่นชมตัวเองบ้าง เก่งที่สุดแล้ว ขอบคุณตัวเอง บอกรักตัวเอง แล้ว ยิ่งคุณทำแบบเนี้ย ปฏิบัติกับตัวเองด้วยความปลื้มปิติว่าเรารักเขาจริงๆอ่ะ คุณ จะมีความสุข และ ตัวของคุณเองข้างในอ่ะ จะพาคุณ ไปอยู่ในจุดที่มีความสุขในทุกๆวันได้อย่างแน่นอนนะคะ และ teddy bear ค่ะ บางคนจะได้ สำรวจเรียนรู้บางอย่างเพิ่มขึ้น จากการที่คุณต้องไปปลดล็อกอะเขาบอกเนี่ย ไพ่สอดคล้องนะคะ คุณอาจจะต้องสำรวจตัวเองว่าตอนนี้5เหรียญใบนั้นมันคืออะไร แล้วมันส่งผลกระทบกับชีวิตคุณแบบไหน ถ้าคุณเห็นคุณจะแก้ได้แน่นอนนะคะ เพราะคุณมีความรู้เยอะอยู่แล้ว คราวนี้เรามาจบกันด้วยไพ่พันตาค่ะ ไพ่พันตาอยากบอกคุณว่าอะไร คุณจะได้ สิ้นสุดบางอย่าง อาจจะเป็น ตัวตนเก่าที่ตาบอกเมื่อกี้ใช่ไหม เราได้เริ่มต้นบางอย่างเหมือน The Fool ของคุณ คราวนี้ คุณจะมีเงินเก็บที่เยอะขึ้น ไม่รู้มาจากไหน อาจจะเป็นการมีวินัยของคุณในการเก็บเงิน และอยากบอกว่า คุณคือคนที่มี อำนาจจิตที่แข็งแกร่งเหมือน The High Priestess เมื่อกี้นะคะ มีดวงชะตาหรือว่ามีญาณบางอย่างที่ คุณ สามารถเป็นคนที่หยั่งรู้บางอย่างได้ นะคะ และคุณคู่ควรกับสิ่งนี้ คุณเหมาะสม และสิ่งที่คุณคิดอยู่ ไม่ใช่ว่าคุณคิดไปเอง หรือมันเป็นเรื่องเพ้อฝัน แต่มันคือสิ่งที่ เราต้องคิดเราถึงจะเป็นคนนั้นนะคะ แล้วคุณถึงจะได้รับ เพราะฉะนั้นคุณจะมีชีวิตที่ไร้กังวล ผ่อนคลายอยู่กับธรรมชาติ ไปพักผ่อนอยู่นิ่งๆ แล้วคุณจะได้ช่วยเหลือตัวของคุณเอง ออกจากความทุกข์บางอย่าง ก็คือ 5 เหรียญใบนั้น แน่นอนนะคะ นี่คือเรื่องราวของคน Random นี้ค่ะ นี่คือของขวัญที่คุณคู่ควรที่จะได้รับค่ะ เอาละค่ะ วันนี้ก็หวังว่าทุกๆคนจะได้รับพลังงานด้านบวก แล้วก็การ healing ฮิวใจจากตานะคะ มีความสุขกับการใช้ชีวิตในทุกๆวัน ให้คิดว่าโลกนี้เป็นแค่เกม แล้วคุณต้องผ่านด่านไปให้ได้ รักทุกคนเสมอเลยค่ะ ไม่ว่าคุณจะคือใคร Smiling Tarot by ตาขอขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะคะ ตาไปแล้วค่ะ บ๊ายบายค่ะ